เอา สวัสดีครับทุกคนเอื้อ สวัสเอื้อ เอื้อ ผมมาเกิดใหม่แล้วอะด็อกเตอร์บีบีอีด็อกเตอร์อยู่ไหน ด็อกเตอร์บีบีอีช่วยผมด้วย อ๋อด็อกเตอร์บัก สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่เกม Roblox แต่ตอนนี้เหมือนด็อกเตอร์บีบีอีจะ bug นะ ด็อกเตอร์บีบีอีคือ อ้าวด็อกเตอร์บีบีอีด็อกเตอร์ไม่บอกผมแล้วว่าเน็ตหลุดเอื้อ ด็อกเตอร์เออด็อกเตอร์เน็ตหลุดแล้วทำไมด็อกเตอร์ไม่ save อะผมเห็นด็อกเตอร์ไปไกลมากแล้วเนี่ย ด็อกเตอร์หล่อกว่าผมอย่างเลยครับ ผมว่าผมหล่อกว่าด็อกเตอร์นะผมหล่อกว่าด็อกเตอร์เป็นล้านเท่าพันเท่า และอีกอย่างผมที่เป็นแบบ สัดส่วนของด็อกเตอร์ดูหมด โอ๊ยเกิดผิด ผมว่าด็อกเตอร์ก็ลองกล่องมากกว่าครับ ด็อกเตอร์อ้วน หนังอะไรครับ หนังอะไรครับด็อกเตอร์บีบี อืมอืม ไม่ได้ด็อกเตอร์บีบีช่วยผมด้วย ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไปไหนแล้วอะผมมองไม่เห็นด็อกเตอร์อะด็อกเตอร์ช่วยผมก่อนมารอลุ้นเป็นเพื่อนผมก่อนด็อกเตอร์ เฮ้ย เอาอะไรครับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เผลอเข้ารูแล้วด็อกเตอร์มาบอกอะไรผมตอนนี้ เอ้ย อาชีพเทสบิดปรุด บิดปรัชบิดปรุชบิดปรัช เอาแล้วเราต้องหนีเขาแล้วนะด็อกเตอร์บีบีอี ด็อกเตอร์ทำร้ายผม ด็อกเตอร์ฆ่าผม ผมด้วย ผมไม่เชื่อด็อกเตอร์มาเดินชนผม ผมไม่ได้เหยียบ ด็อกเตอร์อย่ามาโบยผม เอาแล้วผมจะโดดยังไงถ้าผมกระโดดอย่างนั้นผมก็ตาย ด็อกเตอร์บีบีอี จะฆ่าด็อกเตอร์ให้ได้ ต้อง ว่าก่อน นักเรียนจะหนีครูไปไหน จะคิดนะว่าจะหนีครูไปพ้น อย่างไงครูก็จะจับเธอมาให้ได้ ครูครูคงทำร้ายผมไม่ได้เพราะว่าผมมันโหดและ อยากทำไม ฉันรู้รหัสฉันรู้รหัส ได้แล้วเธอ ไปตรงนั้นนะเธอเดี๋ยวเธอ เดี๋ยว อย่าไปตรงนั้นนะเธอ เออผม เอ้าเธอจะตกไปไหนเธออย่าไป ฉันก็บอกแล้ว มันเป็นทางตาย เอาเธอ จะไม่เป็นรหัสมั่วๆอะไรเนี่ย ฉันรู้รหัสมันคือ1 2 3 4 5 6 7 ลองตามเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะ แล้วมันก็ได้ เออรีบตามผมมาเร็ว ใช่ เร็ว อะแล้วเราอยู่เอาเราโดนกักขัง เราจะไปไหนอะด็อกเตอร์ เอา ใช่เอาผมออกไป เอาผมเอาเราตาย อะผมก็ตายแล้วหนึ่ง เกิดมาแล้วอ้าวด็อกเตอร์อยู่ไหนอะ วิธียังไง วิธียังไงด็อกเตอร์ อะ โอ้โห ต้องเข้าตู้เย็นเหรอ อะไรเนี่ย ด็อกเตอร์เปิดตู้เย็นแล้วก็เข้ามาในตู้เย็นแล้วแช่ตัวเองให้ตายหรือไงด็อกเตอร์ อ่า ผมไม่รู้นะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไป save ข้างบนก่อน ไม่ผมแค่ขึ้นไป save ผมแค่ขึ้นไป save ด็อกเตอร์มา ขึ้น ด็อกเตอร์กดเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เร็วรีบ อ๋อ อ้าว ผมตกลงมาที่เดิมแล้วด็อกเตอร์ รอผมด้วยดิด็อกเตอร์ <laughs> ใช่ ไก่ย่างห้าดาว หกดาว เจ็ดดาว แปดดาว เออ Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. ด็อกเตอร์เมื่อกี้ผมเพิ่งตก ผมรู้แล้วด็อกเตอร์ เมื่อกี้ผมเพิ่งตก อะผมขึ้นมาแล้วอือ Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. รีบกระโดดไปเลยด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์บีบีอี ห่วยเนาะ ชิดข้างเลยด็อกเตอร์ ชิดข้างหน่อยๆ แต่อย่าชิดมาก อืม ไม่ได้ด็อกเตอร์ ไปข้างๆไม่ได้ กระโดดไปเลยด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์บีบีอี บีบีหรือบีบีอีก็เหมือนกันนะแต่แค่เติม E กับไม่เติม ด็อกเตอร์บีบีด้วย อ๋อโอเคด็อกเตอร์บีบีเอล พี่ไปเร็วด็อกเตอร์ มีใครคะ อย่าง เรียนล่าสุดๆ ไม่สมกับนักเรียน อ้าว ตายดีกว่า ตายแล้วค่อยเกิดใหม่ อันนี้ผมรู้แล้วค่ะด็อกเตอร์ เมื่อกี้ผมพลาด ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เป็นไรอะ Oh no. Oh no. ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันเป็นเสียงหนังที่ตอนนี้พ่อแม่กับเราก็พ่อแม่ของเรากำลังดูอยู่เนาะ Oh no, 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 no. ด็อกเตอร์บีบีอีรีบตามบีบีรีบบีบีเอลรีบตามผมมาแล้วกันนะ อ๋อด็อกเตอร์บีบีเจสัน บีบีเจสันนี่นา เดี๋ยวผมรอด็อกเตอร์แล้วกัน รีบมาเร็ว โอเคด็อกเตอร์บีบี นี่คือมาบีบีด็อกเตอร์บี อืม รีบไปเลยด็อกเตอร์ มีใครทำไข่แตกเอื้อ สดโคกสุด ผมกำลังไปอยู่ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ทำไมไปไวจัง เอาด็อกเตอร์อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไหนแฝดด็อกเตอร์ โอ้โห อันนี้แฝดด็อกเตอร์ไม่ใช่เหรอ เออ ผมเป็นผู้ชาย ผมไม่ได้เป็นตัวละครผู้หญิง ผมเป็นทอม ผมกับแฝดด็อกเตอร์เนี่ยกำลังกระโดดกันอยู่ แล้วเขาก็มาตายต่อหน้าต่อตาผม เลือกแฝดด็อกเตอร์ผลักผมครับ โอเค ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ดูปัญญาไปสุกก่อนได้ แต่ระวังนะครับ มันอาจจะได้ยินเสียง โอ้โห ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์อยู่ไหน ผมเห็นด็อกเตอร์แล้ว ด็อกเตอร์บีบี คุณครูอยู่ มีกล้องวงจรปิดด้วย จะคิดว่าจะหนีฉันไปไหนล่ะเจ้าเด็กน้อย รีบมาเร็ว ต้องรีบไป เราจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ เมื่อกี้ก็มีกล้องวงจรปิดไว้ดู อ้าว โอ้โห เมื่อกี้มีลูกอะไรลงมาไม่รู้ เป็ด มันคือเป็ด <laughs> บอกแล้วมันคือเป็ด ระวังนะด็อกเตอร์ มันอาจจะมาอีก ระวังไว้ ซ้าย ชิดซ้ายไว้ด็อกเตอร์ แล้วไปชิดขวา ทางนี้เรื่อยๆ ชิดซ้าย ชิดขวา ชิดซ้าย ทำตามผมด็อกเตอร์ แล้วด็อกเตอร์จะรอดเอง ทำตามผม ผมขึ้นไปแล้ว อุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า จะหนีไปไหน โอ้โห ด็อกเตอร์ ครูมารอเราแล้ว โอ้โห ห้องพระหรือนี่ ด็อกเตอร์รีบมาเร็ว ผมจะรอด็อกเตอร์นะ ผมอยู่ในห้องพระ ตอนนี้คุณครูกำลังเฝ้าเราอยู่ เร็วๆด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์อยู่ไหน ด็อกเตอร์เร็วๆ ตอนนี้ผมใหญ่ คิดทางนี้ด็อกเตอร์มาคิดทางนี้ โอ้โห มาคู่เลยเหรอ เร็วๆ เจ้าต้องรีบมา โอเคฉันลงไป ค่ะเพิ่งสไลด์ลื่นไป เอ้ย เมื่อกี้คุณครูใหญ่มา เมื่อกี้คุณครูมาจะตีฉัน เออคุณครูใจเย็นๆ เย็นๆ ด็อกเตอร์จะไปไหน ด็อกเตอร์ทำไมด็อกเตอร์ทำแบบนี้ไม่ได้แล้วจะไปเลยล่ะ อุ้ยอุ๊ยด็อกเตอร์อย่าเพิ่งไปสิรออยู่กับพวกเราก่อนด็อกเตอร์บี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 ด็อกเตอร์บีบี โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะรออยู่ข้างบนแล้วกัน แล้วด็อกเตอร์ก็รีบขึ้นมา แต่รอด็อกเตอร์บีบีนี่มันนานมานี่ มานี่ นี่ด็อกเตอร์ มานี่ มานี่ มาทางนี้ ทางนี้ อ้าวเมื่อกี้โดนเป็ด เมื่อกี้ด็อกเตอร์โดนเป็ดทับ ทางนี้ด็อกเตอร์มาทางนี้โอ้ทางนี้ ทางนั้นไปก่อนทางนี้มา ใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆ ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้ด็อกเตอร์ มาทางนี้หรือขึ้นมาได้ อาจารย์ใหญ่ รีบไปเร็วก่อนที่เราจะโดนตี รีบไปเร็วด็อกเตอร์นี่มันไม่น่าจะใช่ นี่มันไม่น่าจะใช่ห้องพระแล้วนะครู คุณครูทำยังไงให้มันเป็นอย่างนี้ฮะ ใช่ด็อกเตอร์บีบีด็อกเตอร์ก็คิดแบบผมใช่ไหม ผมรู้แล้วผมไม่ได้พูดถึงด็อกเตอร์ผมพูดถึงคุณครู ครูใหญ่ล่ะ โอ้โหโอ้โหโดนไม้เรียวฟาดแน่รีบไป รีบไปก่อนที่เราจะโดนผอเอาไม้ฟาดเร็วๆอือผมขึ้นอยู่ ผมขึ้นอยู่ ผมขึ้นอยู่ด็อกเตอร์บีบีด็อกเตอร์รีบมาละกัน ด็อกเตอร์รีบมาสิ ผมรอด็อกเตอร์อยู่นะด็อกเตอร์บีบีอือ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 ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จากผมไปแล้วใช่ไหมโอ้ตอนนี้เนี่ยผมกล้าอย่างรุนแรง ผมสามารถปีนไปได้แบบชิวๆแล้วด็อกเตอร์เน็ตผมเพิ่งมันจะมาดีอะเนี่ยอะเอาล่ะ กระโดดตรงนี้เอาล่ะ กระโดดตรงนี้ด็อกเตอร์เอื้อ ไม่ตักอะเน็ตผมมัน lag อะด็อกเตอร์ช่วยผมด้วยทำยังไงก็ได้ให้เน็ตผมไม่ lag อะโอเคอะโอเค ไม่ต้องหรอกด็อกเตอร์ผมมาถึง <coughs> ผมไม่เชื่อหรอกนี่ว่ามันคือห้องเลือดสุขาจริงๆ และอีกอย่างผมบนผมตามด็อกเตอร์นี่มันเป็นคนที่เก่งกล้าหาญผมยังอยู่ที่เก่าอยู่เลยเมื่อกี้ผมเพิ่งตายเดี๋ยวเฮ้ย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 ผู้ใหญ่ไปข้างบนรีบเข้าไป เอื้อเขาเข้าไปไม่ได้อะอืมได้ละอยู่ไหน เอื้อด็อกเตอร์บีบีอาจจะได้ยินเสียงพ่อแม่เรานะพ่อแม่เราเฮ้ยจะเอื้อด็อกเตอร์ขวางผมทำไม ไม่จริงด็อกเตอร์ขวางก็ผมจะถึงอยู่แล้วอะด็อกเตอร์ แล้วตอนนี้ด็อกเตอร์อยู่ไหนอ้าว <laughs> เออผมไม่มีอะไรจะโบยด็อกผมว่าด็อกเตอร์นี่มัน เก่งกาจด็อกเตอร์ก็มา map ก็มาอันเก่าก่อนสิครับ เดี๋ยวด็อกเตอร์ค่อยเขีย ด็อกเตอร์อยู่ไหน ด็อกเตอร์ไปเต้นแต่แรก แต่แรก ตรงนั้น แล้วผมไปไหนต่ออะ อืม ขอขยายแป๊บหนึ่ง แฝดด็อกเตอร์ตามผมมาไม่เลิกเลยด็อกเตอร์มาช่วยบอกแฝดด็อกเตอร์ทีว่าให้เลิกตามผม ใช่ แฝดด็อกเตอร์ ตามผมอยู่ได้ ไม่รู้จะตามไปทำไม อีช รีบปีนขึ้นไปข้างบนเร็วด็อกเตอร์ หัวผมติด ผมขอขยายนิดนึงนะด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ เอ้ย ผมยังไม่ตาย เออ ผมบอก ใช่ ผมก็ไม่รู้จะพูดทำไม พูดไปผมก็ตก พูดไปผมตกจริงเลยด็อกเตอร์เมื่อกี้ ชื่อว่าแบมแบม อือ ด็อกเตอร์ save แล้วเหรอ อ๋อเออ ช่วยผมด้วยด็อกเตอร์ผมไปไม่ได้ ช่วยด้วย อือ มันต้องใช้ความใจเย็นระดับสูง เอาด็อกเตอร์ไปกำลังใจ อืมมันสูงเกินไปด็อกเตอร์ ผมเห็นด็อกเตอร์เต้นเชียร์ผมอยู่ และผมพยายามไปให้ถึง ด็อกเตอร์ทำไมด็อกเตอร์ไปได้ง่ายจังทำไมผมกว่าจะขึ้นไปได้ ยากมาก มากเลย อ้าว แล้วครับ ขำจัง อ่า ผมมาถึงแล้วด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ผมมาถึงแล้วรีบมาเถอะ ด็อกเตอร์จะอย่างนี้ไปถึงไหนครับ โอ้โหนี่เป็นตู้เสื้อผ้าเหรอ ผมว่าตู้เสื้อผ้านี่มันน่าขยะแขยงที่สุดในโลกเลย ฮ่าฮ่านักเรียนที่น่าเคารพทุกคน เออ นักเรียนที่น่าเคารพทุกคนเนอะฉันจะตีพวกเธอให้หมดเลยโอ้โห ฮ่าฮ่าโอ้ยเธอรีบมาเร็วครูใหญ่มีถึงสองคนเลยเนี่ย เธออยู่ นี่ดรบีบีอีด็อกเตอร์อยู่ไหน ออกมาจากตู้เสื้อผ้า อย่าบอกนะด็อกเตอร์ต้องกลับไปเริ่มใหม่อะ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์บีบีจากเราไปแล้วเพราะเขาเน็ต โอเค ระหว่างนี้เราก็มาคุยกับสัตว์เลี้ยง ตอนนี้ด็อกเตอร์บีบีหลุดไปแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่คนเดียว และก็สัตว์เลี้ยงของจิมมี่สวัสดีจิมมี่ ไงไอ้หัวหลิม ฉันไม่ได้ชื่อหัวหลิม เรียกใครถูกอะ แต่ตอนนี้เขายังอยู่กับเราอยู่แค่เสียงของเขานะ ด็อกเตอร์ ดีเนี่ย เราโทรหากัน ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์รีบเข้า โอเคครับ ได้สิครับ ด็อกเตอร์บีบี เอื้อ นอนประมาณ 4-5 ทุ่มผมจำไม่ได้แล้ว ด็อกเตอร์บีบีครับ ตอนนี้ผมมั่นใจเลยว่า ถ้าผมตกลงไป ผมอันหล่อและทรงเสน่ห์ของผม มันจะต้องหายไปแน่นอน นี่แน่ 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 ด็อกเตอร์ครับ ตอนนี้เรายังสื่อสารกันได้อยู่ เอา ด็อกเตอร์ เอื้อ ด็อกเตอร์จะจบคลิปเพียงเท่านี้เหรอ เอาเหรอ เอื้อ ผมตายตลอดเลยด็อกเตอร์ ผมจะจบแมปได้ไหมเนี่ย โอ้ อะไรครับ ได้ยินสิครับด็อกเตอร์ ได้ยินสิครับ ได้ยินสิครับด็อกเตอร์ ทำไมผมจะไม่ได้ยิน อะไรสักอย่าง นี่แหละ ผมไม่ถึงด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ โอเค อื้อหือ จะผ่านไปได้ไหมเนี่ย อิส เอาละ ได้แล้ว โอ้ ออกไปได้แล้ว วู้ฮู้ วู้ฮู้ ออกไปจากโรงเรียนบ้านนั้นได้แล้ว น้อง เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย วู้ฮู้